ก็สวยงามเป็นลายคล้ายๆซิ่นเกี๊ยะนะคะ เป็นลายคล้ายๆเกี๊ยะนะคะเขาเรียกว่าซิ่นหมักโคลนลายเกี๊ยะเป็นลายขอ ลายแบบนี้เลย นะคะ ข้างในปูกาวเรียบร้อยแล้ว ปูกาวเรียบร้อยแล้วนะคะ ผืนนี้ราคาอยู่ที่ 2,500 บาท ผ้านุ่มๆนะคะอัดกาวแล้วยังนุ่มสัมผัสมือนี่นุ่มมากไม่ผิดหวัง ท่านได้รับของแล้วสัมผัสอันดับแรกเลยนะคะ แค่จับผ้านี่ก็นุ่มแล้วนะคะผ้าหมักโคลนมีเสน่ห์ตรงที่มีความนุ่มพริ้วนะคะ 2,500 บาทค่ะ เดี๋ยวอีกผืนหนึ่ง ลายเกี้ยเอาอีกผืนหนึ่งก็แล้วกันเป็นลาย ลายเกี้ยเหมือนกันนะคะลายอันนี้จะเรียกว่าดอกมะลิ นะคะเป็นสีอมแดง นะคะแดงแดงอิฐนะคะ แดงนี้เลย สวยๆนะคะ เชิงเขาก็สวยๆนะคะ ต่อเชิงนี่ ลายประมาณนี้เลย อัดผ้ากาวแล้วนะคะ ข้างในอัดผ้ากาวแล้วผ้านุ่มๆเป็นลายเกี้ยนะคะลายเหมือน งานทองานฝีมืองานขนเม่นแต่อันนี้มันเป็นงานทอนะคะแต่เป็นหมักโคลนหมักโคลนจะมีความนุ่มพริ้วมีเสน่ห์ตรงที่เราสัมผัสแล้วจะมีความนุ่มมากเลย แค่สัมผัสนี่ก็นุ่มแล้วค่ะ นะคะ ผืนนี้ราคาอยู่ที่ 2,500 บาทนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทาง สี แดงนะคะแดงประมาณแดงอิฐเลยนะคะ ยกดอกสีทอง สวยนะคะสีนี้เด่น โดดเด่นมากเลย 2,500 บาทนะคะสำหรับ2ผืนแรกนะคะมาผืนต่อไป ผืนตัวนี้จะเป็น ลาย ลายดอกบัวนะคะลายดอกบัวสีทอง ยืนพื้นด้วยสีครีมงาช้าง ยกดอกเป็นลายดอกบัวสีทองนะคะ สีทองนี่เลยค่ะ สวยๆกับลายไทยลายดอกบัว นะคะต่อเชิงก็จะเหมือนกัน เชิงก็จะเป็นเหมือนกันนะคะสีโทนทองลายสวยมากลายดอกบัวลายไทยๆลายไทยๆนี่ค่ะ เป็นลายดอกบัวแบบนี้เลยนะคะ ให้ดูลายกันใกล้ๆสีโทนทองยืนพื้นด้วยสีครีมยกดอกสีทอง นะคะ ออกประมาณนี้เลย สวยงามค่ะ สีเรียบร้อย สีเรียบๆนะคะ นี่เลยค่ะสวยงามนะคะ ผืนนี้จะราคาอยู่ที่ 2,200 บาท 2,200 บาทนะคะ สีโทนทองค่ะ 2,200 บาท เดี๋ยวเราจะมีภาพนิ่งท้ายคลิป ก็อันนี้ก็โทนทองเหมือนกัน แต่ยืนพื้นด้วยเปลือกมังคุดนะคะ ลายผักแว่น นะคะ ลายผักแว่น ยืนพื้นด้วยเปลือกมังคุด ยกดอกสีทอง น้ำตาลทองนี่เลยค่ะ ลายผักแว่นนะคะ ลายผักแว่น สวยงามค่ะ นี่เลยค่ะ ผืนนี้ก็ราคาอยู่ที่ 2,200 บาทนะคะ 2,200 บาท ปูกาวเรียบร้อยค่ะ ปูกาวเรียบร้อยนะคะ 2,200 บาท นะคะ ทักทายกันมาได้ มีภาพนิ่งให้ดูท้ายคลิปค่ะ เดี๋ยวไปดูให้จบนะคะ ผืนสุดท้ายนี่ก็สวยงามมากเลย เป็นลายดอกบัวนะคะ สีโทนออกโอวัลติน โอวัลติน อมชมพูนิดๆ สวยงามค่ะ ทีนี้เลยนะคะ ออกโอวัลติน โอวัลติน ผืนนี้ดอกชัดเจนนะคะ ลายดอกชัดเจน นี่นะคะ สีตามนี้เลย ออกครีมครีมโอวัลติน อมกะปิ ไม่รู้จะพูดว่าสีอะไรนะ สีประมาณนี้เลยค่ะ สวยๆนะคะ มีผืนเดียวด้วย สวยงามค่ะ ลายดอกบัวนะคะ ลายดอกบัวค่ะ ชัดเจนเลย นะคะ อมกะปิ อมโอวัลตินน่ะ สีอ่อนๆ สีหวาน ประมาณนี้เลยนะคะ 2,200 บาทสำหรับผืนนี้นะคะ 2,200 บาทนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ สีสวยๆทั้งนั้นเลยล็อตนี้นะคะ ก็ทักทายกันมาได้หน้า Facebook ก็ได้นะคะ ร้านบานเย็นผ้าทอ ถ้าท่านใดที่เล่น Facebook นะคะ หรือไม่สะดวกก็โทรมาก็ได้นะคะ หรือแอดไลน์ส่งภาพมาให้ดูจะได้ง่ายต่อการ ติดต่อนะคะ เบอร์โทรศัพท์โทรตรงมาเลยก็ได้ ถ้าชอบคลิปไหนก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แม่ค้าจะได้มีกำลังใจหาซิ่นดีๆของท้องถิ่นในอำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยมาให้ชมนะคะ ของเราจะเน้นงานท้องถิ่นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานฝีมืองานขนเม่นหรืองานทอธรรมดาหรือ งานหมักโคลนนะคะ ผ้านุ่มๆพริ้วๆนะคะ เราสามารถจะมาเอามาประติดประต่อกัน แล้วก็ราคามันก็จะแตกต่างตรงที่วัตถุดิบและความยากง่ายของลายผ้านะคะ ก็ทักทายกันมา